มา คลิปนี้มาดูลีลาการตักใส่ดำนะครับ ที่เดิมครับบ่อ ที่อำเภอเมืองคงอำเภอคงนะครับนครราชสีมา บ่อนี้แสนคิวนะครับ มีสิบล้อมาวิ่งร่วมกว่าสามสิบคันนะครับ นะครับ ส่วนด้านหลังของผู้ถ่ายคลิปนะครับ ก็มี สองสามตัวนะครับ แต่ว่าหัน หลังถ่ายด้านนั้นไม่ได้นะครับ ย้อนแสงมันจะมืดนะครับมันจะกวนอารมณ์สำหรับ ชาวงานที่อยากดูงานนะครับ อยากดูงานอยากดูการ ตัก ของ ทีมหจก TIANCHAI สองห้าสองหกนะครับ ยังยังอยู่ที่บ่อเดิมนะครับ หลังจากบ่อนี้เสร็จก็จะมีคลิปดีๆให้ให้ผู้รักงานทั้งหลายนะครับได้ชมในในในบ่อ อีกหลายๆบ่อในปีงบประมาณนี้นะครับ อันนี้เอาแค่เป็นวอร์มเครื่องครับ หนึ่งแสนคิว นะครับหนึ่งแสนลูกบาศก์เมตรนะครับ ความลึกขุด ลึกเฉลี่ยประมาณสามเมตรห้าสิบนะครับ ตรงนี้ ครับโดยเฉลี่ยนะครับนะครับดูขบวนรถสิบล้อ วิ่งติดต่อกันว่าเป็นยาวเหยียดข้างบนก็ยังมีอยู่ครับ เนี่ยครับรอบๆบริเวณรอบๆครับ อันนี้ก็มีอีกคันนะครับซึ่งอันนี้เป็นคนขับคนเก่าดั้งเดิมของ ทีมงาน TIANCHAI นะครับ อยู่ TIANCHAI มาเป็นสิบยี่สิบปีแล้วครับคนนี้ ครับ นี่ครับนี่คือบริเวณรอบๆบ่อนะครับ อีกฝั่งนู้นที่มองเห็นสันสันเขื่อนสันปาก อ่างนะครับ ก็จะเป็นอีกโครงการที่เสร็จไปแล้วนะครับ วันนี้ ครับ ยังยังเหลืออีกตอนนี้ตอนนี้หนึ่งแสนคิวของหจก TIANCHAI ก็ตอนนี้ก็จะเหลือประมาณ สามหมื่นนะครับ สามหมื่นก็จะเสร็จประมาณสามหมื่น ลูกบาศก์เมตรนะครับสามหมื่นคิวครับก็น่าจะเสร็จไม่กี่วันแล้วครับ ก็จะย้ายไปที่ อำเภอเมือง แถวอำเภอสตึกแถวอำเภอเมืองแถวบุรีรัมย์นะครับ งานต่อไปนะครับ งานงานงานขุดค้นต่อไปก็น่าจะอยู่ที่แถวบุรีรัมย์นะครับ ส่วนงานขุดลอกที่หจก TIANCHAI ได้มาก็มี หลายอำเภอหลายที่นะครับของกรมชลประทาน นะครับ สิบล้อท่านใดนะครับ เจ้าไหนที่ไม่มีงานวิ่ง ไม่มีอ้อยไม่มีอะไรนะครับ โทรมาเลยนะครับหจก TIANCHAI นะครับยังรับ นะครับเหมือนเดิมอยากให้ชาวสิบล้อทั้งหลายได้มีงานทำ นะครับ มาดู การทำงานแบบคู่ ขนานนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งด้านละสองตัวเป็นสี่ตัว นะครับ อันนี้ความกว้างของบ่อตรงนี้ หนึ่งร้อยเมตรนะครับและยาวสองร้อยเมตรลึกเฉลี่ยสามเมตรห้าสิบนะครับทั้งหมดหนึ่งแสนคิว น่าจะก็น่าจะจบภายในอีกไม่กี่วันนะครับ สำหรับชาวงานนะครับอยากได้งานอยากดูงานอยากมีงานทำรถสำหรับรถสิบล้อนะครับ ก็โทรติดต่อเข้ามานะครับหจก.TIANCHAI ยังรับรถอยู่ นะครับดูคลิปทุกวันนะครับ ให้พี่น้องชาวงานทั้งหลายได้ดูคลิปทุกวันว่าทำงานอยู่ตรงไหน อยากไปตรงไหนก็ตามสะดวกนะครับโทรติดต่อมาเลยนะครับเราลบเรารับรถสิบล้อไม่อั้นนะครับ เงินดีงานดีครับ ไปกับเดินไปกับหจก.TIANCHAI สองห้าสองหกนะครับ